สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า เปิดตำลาวอาจารย์ท่านแรกเป็นแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจออาจารย์ธนศักดิ์ได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อาจารย์ธนศักดิ์เราบอกว่ามื้อนี้รูด 4 กับ 6 เนาะพี่น้องเนาะ จากแนวทางตำลาวอาจารย์ธนศักดิ์ค่ะ ผู้ใดมักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นตำลาวของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางแอดสิง สิงโตหินว่าซั่นพี่น้องจ๋า เพิ่นบอกว่าแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตำลาวมื้อนี้เพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่ 1 กับ 5 เนาะจ้ะ เพิ่นให้ 12 59 16 17 65 และ 50 พี่น้องจ๋า สามตัว 6 7 6 5 659 และ 012 คันมักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เสน่ห์เนาะค่ะ เลขตารางเพิ่น งวดที่แล้วเพิ่นเข้าพี่น้องค่ะ เข้า 11 และ 148 เลยพี่น้องจ๋า สามตัวและสองตัวเลยเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นเด่นอยู่ที่ 5 เนาะจ้ะ 95 12 ตัวรองสิเป็น 014 ว่าซั่น จับโน้ตมัดโฮมกันเลยพี่น้อง มักหาเด่นที่ 5 แต่ว่าคันให้ยายไพมักมื้อนี้ ยายไพจะมัก 59 พี่น้อง ถ้าชอบนะ เพราะว่ายายไพฝันว่ามีคนมาบอก 59 เนาะจ้ะ จะมาตำไทยหรือว่ามาตำลาววันนี้เนาะพี่น้อง อ่ะ ว่าไปตามสูตรค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดวิษณุเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่ 6 เนาะจ้ะ 61 62 64 68 เน้นๆ 62 862 จวดจาดฟาดบึ้ม ชุดเต็มแคปหน้าจอเลยจ้ะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของคุณหญิงงามใจเนาะจ้ะ เด่นอยู่ที่ 2 มื้อนี้เนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 27 28 29 78 79 และ 89 สามตัว 827 829 927 798 เนาะจ้ะ เม็ดเดียว 29 829 เนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางของอัน คุณหญิงงามใจเนาะจ้ะตำลาวคุณหญิงงามใจวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางตำลาวแอดนั่นเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าวิ่งอยู่ที่0และ7เนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า104 105 106 2ตัวอยู่ที่04 05 06 74 75และ76ตำลาวถือมือเนาะพี่น้องวันที่12ค่ะพี่น้องจำตำลาวของแอดนั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดการ์ตูนเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าวิ่งลูด6ว่าสั่นพี่น้อง62 63และ64สำหรับตำลาวแอดการ์ตูนเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะ แอดรัชนกไหมาเด่นอยู่เด่นล่าง1กับ5เนาะจ้ะ2ตัวล่าง51 15 21 12เด่นบน6กับ9เน้นๆคือ19 96 91และ61พี่น้องจ้า3ตัวบน196 596 191และ561เนาะค่ะอ่ะว่าไปตามสูตรจากแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะจวดจาดน้ำเปืนได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของซูเปอร์แมนเนาะพี่น้องงวดที่แล้ว เพิ่นหลุดเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วหลุดไม่เข้าเนาะจ้ะมาตามต่อพี่น้องงวดนี้เด่นอยู่ที่1เนาะจ้ะ16 17 18และ19สูตรใหม่04 05 45และ15แอดซูเปอร์แมน3ตัวแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดซูเปอร์แมนคือกันแต่ว่าสูตรเน้นๆเพิ่นว่าสั้นพี่น้องคะ714ว่าสั้น2ตัวหนาอยู่2ตัวล่างอยู่ที่75เนาะจ้ะ75และ76ข้างเทิงมีอยู่514 504 614และ604จัดได้จัดว่าสั้น7515เนาะค่ะจากแนวทางของแอดซูเปอร์แมนเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าเอามาจับวินได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง3ตัวอยู่ที่8 081 085 015และ815เนาะจ้ะ2ตัวแคปหน้าจอเลยพี่น้องเพิ่นได้อยู่ที่08 01 05 81 85 15 00 88 11และ55ว่าซั่นพี่น้องอ่ะ มักกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลาวดวงเดือนลาวดวงเดือนมื้อนี้ฟันอยู่ที่4เนาะพี่น้อง40 41 42เน้นๆคือ43 5 49ว่าสั่น3ตัวเพิ่นจากแนวทางของลาวดวงเดือนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสมัยเนาะค่ะ มาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วเพิ่นให้แบบนี้เนาะจ้ะ เข้าตะหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะ งวดนี้เด่นอยู่ที่ 5 52 และ 53 มาเบิ่งเพิ่นจับให้เนาะพี่น้อง 55 22 33 ว่าซั่น เด่นอยู่ที่ 5 กันเบิ้ลเนาะค่ะพี่น้อง 55 22 33 มี 52 และ 53 เท่านั้น มักกะจวดจากแนวทางอาจารย์สมัยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเรนโบว์เนาะจ้ะ แอดเรนโบว์ตัวเน้นอยู่ที่ 82 83 92 93 94 02 03 และ 3 04 พี่น้องจ้า สามตัวแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะ จากแนวทางของแอดเรนโบว์เนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะ ขอให้มันหมานใส่มื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ มันหมานใส่ปีใหม่ไทยเนาะจ้า ตำลาวมื้อนี้ขอให้มันหมานใส่ปีไทย ปีใหม่ไทยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งอยากเห็นคนถืกเลขว่าซั่นพี่น้อง เด่นอยู่ที่ 9 และ 5 เนาะจ้ะ เน้นๆ คือ 95 กับ 15 เลยพี่น้อง มักกะจวดจ้ะพี่น้อง มักคือยายไพเลยเนาะพี่น้องเนาะ 95 พี่น้อง ยายไพสิไปหาหม่องจวดอยู่ เพิ่นบอกว่า 05 96 06 16 97 07 และ 17 เป็นตัวรองจากแนวทางอยากเห็นคนถืกเลขเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดมะยมแดงรูด 7 พี่น้องจ้า รูด 7 ว่าซั่น 59 78 79 76 77 สามตัวอยู่ที่ 978 977 5978 แสดงว่าข้างล่างเพิ่นมี 59 ตัวเดียวพี่น้อง ข้างบนน่าสิเป็น 78 เนาะจ้ะ 978 พี่น้อง จวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดไทยๆ ตำลาวมื้อนี้ว่าซั่น 74 75 84 และ 85 จากแนวทางของแอดไทยๆ เนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของน้าอ้วนเนาะค่ะ น้าอ้วนเพิ่นบอกว่าเน้นอยู่ที่ 62 และ 72 61 60 73 และ 71 เป็นตัวรอง 062 7 073 และ 072 สามตัวของน้าอ้วนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะจ้ะ เด่นอยู่ที่ 5 52 53 54 57 และ 58 8 52 มักกะจวดพี่น้องจ้า 58 น่าจะเป็นแนวทางล่างเนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สายวิทยากรตำรวจตำลาว ตำลาวบน งวดนี้เด่นอยู่ที่ 8 รอง 1 เนาะจ้ะ 81 และ 84 ตัวเน้นจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางสายวิทยากรคือกัน แต่ว่าเป็นแนวทางล่างเนาะจ้ะ เด่นอยู่ที่ 1 และ 6 61 และ 51 มักกะจวดค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของพี่ใหญ่ พี่ใหญ่บอกว่าตำลาววันนี้เด่นอยู่ที่ 4 และ 6 เนาะจ้ะ มี 14 24 54 64 61 62 สามตัวอยู่ที่ 154 164 254 264 เนาะจ้ะ จากแนวทางของพี่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธวัชชัยเนาะค่ะ ตำลาวมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเน้นอยู่ที่ 17 18 26 27 และ 28 เนาะค่ะ 3 ตัว 173 617 และ 618 แนวทาง 3 ตัวและ 2 ตัวเด่นของอาจารย์ธวัชชัยเนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดเคอีเนาะจ้ะ ตำลาววันนี้ วิ่งบนกันล่างเนาะจ้ะ เด่นอยู่ที่ 7 และ 2 73 78 79 75 23 28 29 และ 25 มักกะจวดนำเพิ่นเลยเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเอื้อยหลา เอื้อยหลาบอกว่ามื้อนี้ฟัน 6 เนาะจ้ะ 66 95 สองตัวยี่ 65 69 695 พี่น้องจ้า เน้นๆ คือ 66 และ 95 มักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง จากแนวทางของเอื้อยหลาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของบักหำน้อยเนาะจ้ะ บักหำน้อยฟัน 5 อยู่ที่ 50 เนาะซั่นพี่น้อง ตัวเด่นเนาะจ้ะ ชุดวิน 4150 พี่น้องเอาไปจับวินลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จากแนวทางตำลาวบักหำน้อยเนาะจ้ะ บักหลาเนี่ยทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้เฮงๆ ต้อนรับปีใหม่ไทยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ รวยๆ เฮงๆ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า